สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคน วันนี้นะคะคุณครูกิตติมาก็จะมานำเสนอคำศัพท์บทที่สองแต่เด็กซื่อไว้ ให้นักเรียนตั้งใจและฝึกอ่านไปพร้อมๆคุณครูเลยนะคะ ถ้าพร้อมแล้วเราเริ่มกันเลยนะคะ กระวนกระวาย อีกครั้งนะคะ กระวนกระวาย ขวาน อีกครั้งค่ะ คร่ำครวญ อีกครั้งนะคะ คร่ำครวญ งม อีกครั้งค่ะ งม ฉวย อีกครั้งนะคะ ฉวย ตะลีตะลาน อีกครั้งนะคะ ตะลีตะลาน ทรมาน อีกครั้งค่ะ ทรมาน เทพารักษ์ อีกครั้งค่ะ เทพารักษ์ นินทา อีกครั้งค่ะ นินทา ปลอบโยน อีกครั้งนะคะ ปลอบโยน ยักยอก อีกครั้งค่ะ ยักยอก ระบบ อีกครั้งนะคะ ระบบ รังเกียจ อีกครั้งนะคะ รังเกียจ รีไซเคิล อีกครั้งนะคะ รีไซเคิล ลำธาร อีกครั้งนะคะ ลำธาร เล่าลือ อีกครั้งนะคะ เล่าลือ ศูนย์การค้า อีกครั้งค่ะ ศูนย์การค้า สหาย อีกครั้งค่ะ สหาย สัตย์ซื่อ อีกครั้งนะคะ สัตย์ซื่อ อุปกรณ์ อีกครั้งค่ะ อุปกรณ์ ก็ขอให้นักเรียนทุกคนนะคะ ตั้งใจและก็ฝึกฝนการอ่านนะคะ อย่าลืมอัดเป็นคลิปวิดีโอหรือคลิปเสียง ส่งมาให้คุณครูกิตที่ห้องเรียนชั้นป .สาม ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ